ได้อืมนี่นี่นี่หนังผิวหนังอยู่เลยคนเดี๋ยวนี้มันสบายความแก่มันหนีไม่พ้นแต่มันหยบได้ มีตังค์สักหน่อยไปฉีด ฉีดหน้าตึงเปลี่ยเลย แต่โยมจำคำพูดอาตมาไว้คนไหนถ้ามีศีลมีธรรมมันเวลายกคิ้วเรายกขึ้นมาเนี้ยแล้วไปเลในจกกลับไปไปยกเลยถ้ายกขึ้นแล้วมีรอยตีนกาแสดงว่าคนนั้นมีศีลมีธรรม คนมีศีลมีธรรมน่าจะเป็นรอยตีนกาแต่ถ้าไม่มีศีลน่าจะเป็นรอยตีนคน เขาตอบเอา <laughs> ถ้าเป็นรอยนะเปิดถือเอา นี่เลยพูดให้เราฟัง ว่าเรานี่ เป็นไปแบบนี้ เรื่องนี้มันไม่พ้นเพราะชีวิตมันอยู่ภายใต้กฎสามกฎ ไงอาตมาเทศไม่นานเทศครึ่งชั่วโมง นี่ตอนนี้แหลงไปแล้วเท่าไหร่แล้วยี่สิบกว่านาทีแล้วไม่ต้องตกใจแถมงานนี้แถม ไม่ต้องตกใจฉันแถมแต่พระตาเทศน้อยก็ไม่ดีพอเทศแป๊บเดียวไม่ทันขึ้นรถเจ้าภาพดินทาแล้ว อุตส่าห์มนมาแต่ปังงามึงเลยตาแรงแป๊บเดียวลบแล้วไม่ใช่คุมที่กูไหว พอเทศนานด่าเหลา ได้แล้วแกแรงอยู่ได้แล้วแกมาจำไรกูตัดย่างเหลานางวังยุบหรือตังคืนแล้ว เรื่องมากคนนะ มันเรื่องมากมันเอาใจยาก นี่อาตมาเองเป็นพระมาเจ็ดปีแล้วคิดเลยอาตมายังรู้เลยว่าโยมนี่เอาใจยาก พอเราฉันนิดเดียวบน ไอ้อย่าใส่ไม่ฉันไอ้มดเอาอ่า พอเราฉันหมดตอนอย่าฉันมาแรงเดี๋ยวอ้วนตายแล้ว เราไม่รู้ตำปลือกันนะตีตีนึงแค่ตายกันเนี่ยเดี๋ยวเราเรา ไอ้พระนี่อยู่ยาก เรียนอาตมาโยที่นี่พระยังหลายรูป อาตมาประเทศสุราษฎร์ยังอยู่สองรูปจังหวัด <laughs> อาตมาไปพอไปถึงเรียบร้อยพอเทศเสร็จอาตมาจิลบ โกจกประกาศทันทีพอฐานอย่าเพิ่งรับนะครับอย่ามนให้ชวดต่ออาตมานึกในใจคืนนี้ร้อยกูได้ช่องเด้งเลยตั้งเทศตั้งชวดร้อยแล้วคืนนี้ นี่มันตันขึ้นค่าช่องเลยว่าเดี๋ยวได้เป็นหัวว่าอาตมาสองสังเกตแล้วว่าเธอต้องมนขึ้นขาสองโลพรรษาน้อยสักพักหนึ่งเจ้าอาวาสมาเจ้าอาวาสนั้นเขารุนมาแล้ว พอมาถึงหน้านี้ปั๊บเขาหามออกจากรถขึ้นไปตั้งไว้ ว่าปัดเพื่อพอล่วงผมชวดไม่รอดแล้วอ่าอาตมาว่ากูเล่ากันนะนะ สักพักอีกรูปหนึ่งเดินมาไอ้รูปนี้เดินรอดแต่เดินถือไม้เท้ามาก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กขึ้นไปนั่งขาสามว่าพอตันพอล่วงจะชวดรอดไหมยังรอดอาตมาว่าโครงกันยังรอดนะ พอขึ้นสวดได้สักพักหนึ่งอาตมาสวดนะโมตัสสะภะคะวะโต ขาสองไปอีกบทหนึ่งแล้ว อาตมาว่าเอ้าเดี๋ยวใช้ไปอีกบทหนึ่งแล้ววะท่านหูฟังหมดแล้ว หูหนวกมาแล้วเรา ว่าเฮ้ยพอล่วงคนบทอะไรบ้าง พอพูดคนบทแกว่าเดี๋ยวห้าผือไม่เดี๋ยวจบด้วยกันมาอาตมาเอาเอากันนะปล่อยยาวเลยคือนั่นแค่ตายไปอาตมา แล้วในที่นี้ เวลาตั้งที่พระตัวนั้นว่างๆข้างหลังไปนักพิงแล้วตะปูตอกไว้บ้าง งานนั้นอาตมาไปเทศปัวป่าไม่ตอกเลยแปดรูปนั่งเรียงกันสองเตียง <laughs> แปดรูปเทศจะปักตาหลวงแกหัวเราะแกคุบพิงตาหลังไปก็หลังไว้ เนี่ยเนี่ยโยมหัวกันปะเนี่ยแกขายหน้าแกลุกขึ้นแกเดินหลบวัดเลย อาตมาว่าโยมอย่าไปหัวพระแต่สงสารแกอาตมาไม่หันหัวอาตมานั่งนิ่งเลยอาตมาจะหัวไปรถดูเลย <laughs> ก็เดี๋ยวว่าแกตายแกดื้อแรงตานั่งลงไปเลย มารู้อีกทีตอนนี้แกย้ายวัดแล้ว แกทนไม่ได้แก นี่เลยพูดว่าไอ้สามกฎนี่มีกฎอะไรบ้าง หนึ่งเขาเรียกกันว่ากฎหมาย กฎหมายเนี่ย แต่บางทีกฎหมายมันไม่ค่อยเที่ยงธรรมนะ กฎหมายเดี๋ยวนี้บางทีเอาไอ้นู่นไปโปะเอาไอ้นี่ไปอุดเดี๋ยวใจปิดแป๊บเดียวหลุดเลย แต่มันมีอยู่ให้เราเคารพ สองเขาเรียกว่ากฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติมีอะไรบ้างหนึ่งเกิด ที่นั่งอยู่มีใครไม่เกิดบ้างเกิดหมดแล้วพระก็เกิดมาแล้วตั้งสามสิบเอ็ดปี อาตมานี่เกิดมาแล้วสามสิบเอ็ดปี คนเดี๋ยวนี้เรื่องเกิดเรื่องง่าย นัดวันผ่าได้เลยวันไหนวันดีผ่าวันนั้นเลย ผ่าวันนั้นเลือกว่าวันไหนเป็นวันมงคลผ่าวันนั้นเพื่อให้ลูกเกิดมาโชคดีจริงๆวันมันช่วยอะไรไม่ได้นิสัยคนก็ช่วยได้การกระทำคำพูดความคิดสามสิ่งนี้ทำให้คนดีไม่ใช่วันเดือนปีเกิด จำไว้นะชื่อไม่ต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนนิสัย อยู่แต่ว่าอาตมาชื่อรวยจนแค่ตายชื่อรวย ชื่อรวยจนแค่ตายขอข้าววัดทุกวัน เพราะชื่อไม่มีผลนิสัยมีผล นี่หนึ่งเกิดสองแก่อันนี้ไม่พูดแล้วพูดไปแล้วความแก่สามเจ็บ ความเจ็บนี่เหมือนกันทุกคนเลย ไม่ตำรวจก็ทหารไม่เบาหวานก็ความดัน เดี๋ยวก็เป็นนั่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ไอเรานี่ก็เป็นกันบ่อยๆอาตมานี่อายุสามสิบเอ็ด ปีนี้ตั้งแต่มกรามาจนถึงนี่นอนโรงพยาบาลสามรอบแล้ว หมอที่โรงพยาบาลอาตมามักจะชอบไปโรงพยาบาลเอกชน พอไปถึงหมอก็แหลงตรงแหลงจริงแหลงดี แหลงชัดเจนอาตมาเคารพในคำพูดหมอพอรุนเข้าไปถึงวันนั้นอาตมาเจ็บ เจ็บอย่างไรนะคือเจ็บพุงไปกับลูกวัด พอเปิดประตูปั๊บบริการก็สุดยอดเลยลูกวัดนั่งอาตมานั่งตรงกลางเพราะว่าลูกวัดกลัวว่าจะล้มจะอะไรไปเราเจ็บพุงแรงพอเปิดประตูมันอุ้มลูกวัดอาตมารุนไปเลย รุนไปสักพักรุนกลับมาพลิกคนแล้ววะ อาตมาว่าเออมันนั่นนะกูไอ้เจ็บรุนไปเหล่าพอรุนไปมันวัดวัดวัดผมวัดมันแรงเลยหมอพูดจริงอาตมาเชื่อหลวงพี่คะพูดปานนั้นนะหมออยู่ยังกับนางสาวไทยอยู่มั้ง อาตมาเจ็บอย่างแรงเลยพอหันแลหน้าหมอความเจ็บเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์หมอสวย หลวงพี่คะว่าอาตมาว่าเจริญพร เราก็ไม่ได้กันนะ admit นะคะว่าพูดแบบนั้นนะ บอกอาตมา admit นะคะอาตมาว่า add ไลน์เลยหมอ เราก็ไม่ได้กันเรา เราก็จ้างเป็นแอดมินเลยนี่ หมอพูดเลย หลวงพี่คะมาที่นี่แล้วหลวงพี่จะเบาค่ะ พูดปานนั้นจริงเลยนอนสามคืนเจ็ดหมื่นแปด กลับวัดเหลือสองร้อยอาตมาเบาจริงอะนะ โอ้ยยอดชั่วแล้ว นี่ความเจ็บ นี่เป็นอะไรบ้างหนึ่งไขมันพอกตับ เมื่อก่อนอาตมากินเหล้ากินอะไรแล้วนอนแล้วก็หมายความว่ากินแต่ของมันมัน สอง ติดเชื้อในกระเพาะอาหาร คลิกชิ้นไปชิ้นเนื้อไปไปตรวจปรากฏว่าไม่ใช่เชื้อมะเร็งไม่ปลีรอด สาม อาหารไม่ย่อยกระเพาะอาหารไม่ค่อยทำงานเพราะว่าควันเราไม่มีเราเคี้ยวไม่ละเอียด ไม่ได้นะโยมนะที่ควันไม่มีนะอาตมาเมื่อก่อนอาตมาเคี้ยวไม่ค่อยละเอียดอาตมาจะรู้จักคำว่าทอดกลืน <laughs> โยมว่าอาตมาเป็นคนชอบไส้ตันชอบแรงไส้อ่อนไส้ตันนี่ชอบเลยป้านั้นแกต้มไม้จุ่มน้ำปลา <laughs> อาตมาแก้จานเอาช้อนส้อมจิ้มมามาจุ่มใส่ก็ไปเจ็ดทีเคี้ยวไม่เข้าเลย หน้าว่าหมูแขวนเหล็กไหลอยู่ว่า แต่ว่าเจ้าของฉันมันนั่งอยู่มันโยมกันนี่แหละเราหันคายอยู่ไม่หันเลย อาตมาตัดสินใจทอดกลืน กลืนวัดก้างอยู่มาพุ่งไปนอกเหลาอาตมาหลุดมาทั้งชิ้นเลยพอหลุดเสร็จไม่หันบอกเจ้าของใส่ในอังสาเอาไว้ใส่ในเสื้อพระ กลับไปหลับลืมวัดคันดีไม่ของตายเหลา เวียนกันที่ตายกับของฉันนี่อาตมา นี่พอไปถึงปั๊บเรียบร้อย นี่เรื่องความเจ็บพอไปนอนปั๊บมีโยมคนหนึ่งโทรหาทันทีฮัลโหลพูดปัญหาในโยมใหญ่ฮัลโหล อาจารย์ปิยะไหมคะว่าอาตมาว่ามันนะโยมจ้าอาจารย์ปิยะ เอ้ยยายจอบอย่างแรงตอนไล่ชัดมาแล่ทุกคืนเลย รัวไม่ไหวที่ไปเยี่ยมว่าเยี่ยมมาได้หม้อไม่เยี่ยม ถ้าไปเยี่ยมมาได้ขนาดว่าห้องเยี่ยมบอกเออมันเอามาเลยนะเดี๋ยวก็ใจลอยกันเนาะแต่แกพูดว่าแกว่าสัญญานะคะว่าจะฉันคงใหญ่ให้หมดนะพูดแบบนั้นอาตมาว่าสัญญาละโยมพระไม่คือเจ็ดเคย ได้สักสิบห้านาทีหนึ่งพยาบาลหิ้วรถจ้องมาร้อยห่อ อาตมาวันนั้นจะไปไหนโยมเขาจะไหว้มาควักไหว้อาจารย์งานรอยห่อเลยวะเขียนจดหมายมาเลยจ้าแน่ๆวะตัดสินใจคิดตัดเดียวอาตมาไม่ได้ตายกับโรคตายกับรถช่องเหลา ฉันห่อเดียวพอ ที่เหลือทำคือโยมแจก น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจน้ำหนึ่งน้ำใดสู้น้ำใจไม่มีคนใจดีเพราะมีน้ำใจคนใจร้ายเพราะน้ำใจไม่มีแจก เดินแจกหมดเลยพยาบาลกี่ห้องแจกหมดไม่หมดเหลา ไม่หมดแจกผู้ป่วยด้วยกันเคาะห้องพิเศษทุกห้องอาตมานอนห้องพิเศษเคาะทุกห้องเลยพอห้องสุดท้ายยายนั้นแปดสิบสี่ นอนบนเตียงไฟฟ้าอยู่แก อาตมาเปิดตูก็ไปกดรีโมทเตียงแป๊บเดียวก็ผุดขึ้นมานั่งพอดีอยู่วะ อาตมาว่า ยายแบบตุ้ยมั่งอ่ะ ไอ้หลุล่วงอ่ะพูดไปเนาะ ร้อยแล้ววันแรกเป็นในตัวจับด้านเปิดได้แล้ววันนี้ได้ตัวเป็นๆดีใจ ดีใจวะแต่พูดแบบนั้นเลยนะอาตมาว่า แล้วไปไหนอะคะวันนี้เอารถจอมาเยี่ยมพอยื่นรถจอมาแกโอนแกมือตบขาวเนี่ยแกว่า ไม่รู้ว่ายายจอ อาตมาว่ากันนั้นเอาไปจ้ามหอ ให้จ้ามหอเลยให้เสร็จก่อนออกจากห้องอาตมาอวยพรแกว่าก็ให้ยายโชคดีนะแกพูดเลยวันนี้ได้ล็อกบานแน่นอนว่าพูดเป็นลางยายนั่นนะ อาตมาเดินหลบไปนอน พอนอนได้สักพักคงมาวัดความดันพยาบาลมันแรงว่าพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์รู้แล้วยังอ่ะอาตมาใจไม่ค่อยดีหลาพอรู้แล้วยังอ่ะ ว่ากันเพื่อโยมยายตายแล้ว อ่าอาตมาว่าเรื่องยายเป็นไรตายอ่ะรักรถสองนะเนี่ยอาจารย์อ่ะ อาตมาว่าจริงเหรออืมข่าววะแต่ว่าไอ้เรื่องนั้นไม่สำคัญนะสำคัญก็คือรู้ท่ามว่าใครรถสองไปให้แม่เขาอ่ะ อาตมาบอกหมอเลยเช็คบิลออกเลยไม่อยู่แล้ว ไม่ได้ค่ะว่าถ้าจ่ายประกันนั้นต้องรอสามชั่วโมงเคลมก่อนอาตมาว่าจ่ายสดวันนี้จ่ายสดไม่อยู่แล้วจ้ะ เดือนสิบยังเขียนชื่อยายนั้นอยู่เลยอาตมาทำบุญให้แกอาตมาได้รถต้องเราแกไม่ใช่ตายอ่ะ นี่เลยพูดว่าในความเจ็บ นี่กฎของธรรมชาติแล้วก็อีกประการคือความตายความตายนี้เป็นเรื่องธรรมดาหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลกพอย้ายโยกหลีกลี่หนีพ้นได้แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตายหนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียวจะซ่อนตัวบนกลีบเมฆกลางเวหาซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัยหรือซ่อนตัวในป่าเขาลำเนาไพรจะหนีตายให้พ้นนั้นไม่มีนี่บอกว่าไอ้ประการสุดท้ายนั่นคือความตายที่อาตมาพูดว่าเราทุกคนทุกท่านล้วนต้องเดินไปนั่นแหละ และกฎสุดท้ายก่อนจะจบเราเรียกกฎนี้ว่ากฎของกรรม ใครทำกรรมอะไรก็รับผลของกรรมนั้น ไม่มีใครหนีพ้นกฎหมายอาจไม่มีความเที่ยงธรรมแต่กฎแห่งกรรมนี้เที่ยงธรรมแน่นอน เราผ่าไฟแดงสิบครั้งเราอาจจะถูกจับแค่ครั้งเดียวหรือถ้าโชคดีไม่ถูกจับเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่กฎของกรรมทำชั่วสิบโยมต้องรับผลของกรรมชั่วนั้นสิบทำดีสิบโยมก็ย่อมได้รับผลบุญของการทำดีนั้นสิบนี่เป็นกฎที่เราทุกคนทุกท่าน อยู่ภายใต้กฎเหล่านี้และหนีกฎเหล่านี้ไปไม่พ้นจึงหยิบยกขึ้นมาเทศแล้วก็มาบอกมาชี้แจงไว้เป็น ธรรมรสให้กับท่านทั้งหลายเนื่องในงานศพของท่านอาจารย์บุญเที่ยงบันเทิงในค่ำคืนนี้ เอาล่ะท่านคณะศรัทธาสาธุชนท่านพุทธบริษัท ท่านเจ้าภาพท่านแขกผู้มีเกียรติ อาตมาภาพชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาสรุปก็คือเราทุกคนทุกท่านนั้นล้วนต้องเดินเข้าสู่ความตายชีวิตนี้ท่านทั้งหลายเมื่อรู้ว่าต้องเดินเข้าสู่ความตายจึงต้องทำความเข้าใจว่าความตายเกิดขึ้นเป็นเพราะกฎสามกฎ หนึ่งความตายเกิดขึ้นเพราะกฎหมายถ้าเราทำผิดเพลี่ยงพล้ำอาจโดนโทษประหารสองความตายเกิดขึ้นเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินั่นก็คือเกิดสถานีแรกและตายสถานีสุดท้ายสามความตายเกิดขึ้นเพราะกรรมที่เราทำเราท่านทั้งหลายเมื่อรู้แล้วก็จงเลือกสรรหาและทำแต่กรรมดีเพื่อให้เป็นสิ่งบุญได้หล่อเลี้ยงชีวิตของเราไว้อุปมาเหมือนไส้ตะเกียงที่ตั้งอยู่หน้าโลงว่า อายุเป็นเพียงไส้ตะเกียงตัวหล่อเลี้ยงก็คือน้ำมันในที่นี้ก็คือบุญเป็นตัวหล่อเลี้ยงก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยอาตมาไม่ใช่หนังสือธรรมะเล่มหนาและเล่มใหญ่เป็นเพียงหนังสือธรรมะเล่มบางๆที่นำมามอบให้กับท่านทั้งหลายในค่ำคืนนี้แต่คืนนี้ไม่ได้มอบแต่หนังหนังสือธรรมะเล่มบางเบาอาตมาแถมหนังสือขายหัวเราะให้อีกครึ่งเล่มให้โยมทั้งหมดทั้งหลายผู้ตั้งใจสดับรับฟังได้มีอรรถรสได้รับธรรมรสอย่างเต็มที่อิมินากตปุญญนะ ขออานิสงส์ผลบุญที่ทางคณะท่านเจ้าภาพอันประกอบโดยบุตรธิดาพร้อมด้วยญาติและท่านคณะสัตยาสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่านได้กระทำบำเพ็ญดีแล้วตามหลักแห่งบวรพระพุทธศาสนาก็ขอเราเอาบุญกุศลนั้นมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยอุทิศกัลปนาผลส่วนบุญส่วนกุศลแก่ดวงจิตวิญญาณของคุณครูหรือท่านอาจารย์บุญเที่ยงบันเทืองท่านผู้วายชนหากดวงจิตวิญญาณของท่านอาจารย์บุญเที่ยงไปตกในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ไปตกอยู่ในที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปพร้อมด้วยขอบุญกุศลเหล่านี้เป็นปฏิผลย้อนสนองคืนกลับแก่คณะสัตยาสาธุชนท่านพุทธบริษัทท่านเจ้าภาพท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านให้ท่านประสบด้วยจตุรพิธพลชัยกล่าวคือการเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยกันทุกท่านทุกคนรับประทาน วิสัชนาชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ